ล่าสุดนะครับน้องเบสเนี่ยได้ควงน้องชายอย่างน้องโบ๊ทนะครับออกมารายการแฉนะครับโดยมีบางช่วงบางตอนเนี่ยก็ได้พูดถึงพ่อสมรักนะครับกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นโดยช่วงหนึ่งในรายการนะครับน้องเบสเนี่ยได้บอกว่าถ้าพ่อเนี่ยไปสร้างเรื่องใหม่อีกหนูไม่ยุ่งแล้วนะเรื่องหนี้เนี่ยให้มันจบที่ลอตเตอรี่20 ล้านก็พอแล้วให้หนูใช้ชีวิตบ้างให้มีเงินเก็บบ้างวอนชาวเน็ตเนี่ยและคนไทยถ้าวันหนึ่งเนี่ยหนูทำจริงหนูไม่ช่วยพ่ออย่าหาว่าหนูอกตัญญูนะก็อยากให้ย้อนดูว่าที่ผ่านมาเนี่ยหนูเนี่ยทำเต็มที่แล้วซึ่งด้านน้องชายอย่างน้องโบ๊ทนะครับก็ได้เสริมว่าสงสารพวกผมหน่อยสุด limit แล้วสุดจะทนกับคนอย่างเธอแล้วนะถ้าพ่อเนี่ยมีโปรเจกต์หน้าอีกนะเดี๋ยวให้ตำรวจช่วยแล้วกันด้านน้องเบสนะครับก็บอกต่ออีกว่าคดีลอตเตอรี่เนี่ยเคลียร์ให้จบแล้วก็เหลืออยู่กับโปรเจกต์น้องที่อายุ17เนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะจบในปีนี้หรือปีหน้าแต่หลังจากนี้เนี่ยถ้าเกิดเรื่องอะไรขึ้นอีกเนี่ยจะไม่ขอยุ่งแล้วแต่ก็ยังเป็นพ่อลูกกันอยู่และถ้าไม่สบายเนี่ยก็พร้อมที่จะดูแลด้านมดดำเนี่ยก็ได้ยิงคำถามว่าเคยบอกพ่อไหมว่าเราเหนื่อยเบสก็ได้ตอบว่าหนูเคยบอกว่าหนูเหนื่อยเพราะสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยหนูไม่ได้ทำอยากให้ช่วยมองหน่อยว่าที่หนูพยายามทำเนี่ยหนูเหนื่อยไม่ใช่ว่าหนูมีความสุขหนูยิ้มหน้ากล้องเนี่ยแต่ข้างในหนูอ่ะมันไม่มีความสุขเลยมันไม่ได้มีความสุขนะในการที่หาเงินเป็นล้านแต่ก็ต้องมาเสียไปกับสิ่งที่หนูไม่ได้ทำเลยหนูว่าเป็นเด็กที่หาเงินหนูก็อยากใช้บ้างแต่หนูว่าไม่ได้ทำเลยเพราะหนูต้องใช้หนี้ให้พ่อเบสก็ยังพูดต่ออีกว่าเขาชอบคิดว่าหนูหาเงินง่ายเขาเลยมีโปรเจกต์ใหม่ตลอดเวลาเพราะสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวลูกก็มาจัดการใช่แหละช่วยรู้ไว้ได้ไหมว่าหนูเหนื่อยโอ้โหท่านผู้ชมครับงานนี้หลังจากที่เทปออกไปเนี่ยหลายคนเนี่ยยิ่งเห็นใจน้องเบสมากขึ้นเลยนะครับและเราเชื่อเลยนะครับว่าวันข้างหน้าเนี่ยถ้าคุณพ่อเขามีโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมาและน้องเบสเนี่ยไม่ได้ช่วยไม่มีใครว่าหนูเลยนะครับว่าหนูเป็นลูกที่อกตัญญูเพราะทุกวันนี้และทำมาถึงทุกวันนี้หนูแม่งโคตรเป็นลูกที่ดีมากเลยมาต่อกันที่1ข่าวนะครับล่าสุดเพจต้นอ้อเป็นหนึ่งนะครับได้โพสต์ข้อความที่ชวนสงสัยนะครับโดยมีข้อความว่าทนายความเกือบดังรับทำคดีให้ลูกความแถมยังแอบแซบกับเมียลูกความและทิ้งคดีให้ลูกความตัวเองด้วยโดยต้นอ้อเนี่ยยังคอมเมนต์ใต้โพสต์อีกว่าไม่ใช่น้อง นะคะไม่ใช่เอาละครับงานนี้หลังโพสต์นะครับชาวเน็ตเห็นเนี่ยก็เดาไปต่างๆนานานะครับแต่คุณต้นอ้อก็บอกแล้วว่าไม่ใช่คนนั้นนะไม่ใช่ไม่ใช่